ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั่วโลกทุกๆท่าน วันนี้รายการสุดยอดภาษากับมหาเปรียญก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้เราก็ยังอยู่กันถึงเรื่องราวของศาสนพิธีภาคปฏิบัติ คำว่าศาสนพิธีภาคปฏิบัติก็คือเรามุ่งเน้นถึง การนำเอาศาสนพิธีไปใช้ในชีวิตจริงๆหรือเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้น ได้ขยายความตั้งแต่เรื่องของงานมงคลงานอวมงคลแล้วก็เจาะรายละเอียดมาตั้งแต่เมื่อคราวที่แล้วก็ได้พูดถึงการทอดผ้าบังสุกุลการพิจารณาผ้าบังสุกุลอย่างนี้เป็นต้น จนกระทั่งวันนี้ก็มาเข้าสู่เรื่องราวของศาสนพิธีภาคปฏิบัติ ก็เป็นตอนที่เจ็ด ก็ว่าด้วยถึงเรื่องการไปรดน้ำศพนะ เราคงหลีกเลี่ยงเรื่องของความตายไม่ได้ว่าชีวิตของมนุษย์นั้นเมื่อมีเกิดก็ต้องมีตาย เมื่อมีตายก็ต้องมีพิธีกรรม โดยเฉพาะในทางพระพุทธศาสนาของเรานี่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของงานศพกัน เนื่องจากว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นหรือหมู่ญาติที่ละจากโลกนี้ไปที่ตายจากโลกนี้ไปเนี่ย ใน โลกของวิญญาณก็เรียกว่าปรโลกนั้นน่ะ มันไม่มีการทำมาหากินมันไม่มีเรื่องการค้าขายเรื่องอะไรแล้วก็ต้องอาศัยกำลังบุญจากหมู่ญาติที่อยู่เบื้องหลังนี้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้นั้นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหลักๆแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นบุญที่ผู้ตายนั้นนะทำเอาไว้ตั้งแต่ยังเป็นมนุษย์คราวนี้พอตายไปเราก็ต้องมาจัดพิธีกันนะพิธีกรรมกันก็จะเป็นเรื่องของการรดน้ำศพเนี่ยนี่ที่เป็นประเพณีของไทยเรานี่นะก็จะหรือเป็นประเพณีของชาวพุทธเราเนี่ยก็จะเริ่มกันตั้งแต่การรดน้ำศพเลยท่านบอกว่าคฤหัสถ์ผู้ไปงานรดน้ำศพนั้นทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษนิยมแต่งกายไว้ทุกข์แก่ท่านผู้ล่วงลับไปแล้วตามความนิยมของสังคมท้องถิ่นนั้นๆพร้อมกับเตรียมภาชนะใส่น้ำอบไทยสำหรับใช้รดน้ำศพไปด้วยถ้ามี นะการรดน้ำศพนั้นถือกันสืบมาว่าเป็นกิริยาอาการขอขมาลาโทษนะขอขมาโทษกัน ก็ <coughs> ลักษณะของ การไปรดน้ำศพเนี่ยก็มีองค์ประกอบนะหรือว่าเป็นความเข้าใจกันหลายๆส่วนส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นการเตือนสติของเราว่าคนเราเนี่ยตอนเป็นมนุษย์ก็พากันกอบกันโกยกันโอ้จะเอานู่นเอานี่กันมากมายก่ายกองแต่ครั้นตายไปแล้วเนี่ยมือก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือไปเลยนี่ท่านว่าอย่างนั้นบาทหนึ่งสลึงหนึ่งสตังค์แดงหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะเอาติดไม้ติดมือไปได้ ทุกอย่างก็ทิ้งไว้เบื้องหลังนี่ก็เป็นปริศนาอย่างหนึ่งในการรดน้ำศพ แต่ว่าตัวหลักๆสำคัญก็คือการรดน้ำศพเนี่ยเพื่อเป็นการขอขมาโทษซึ่งกันและกันว่าเออในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นี่นะ อาจจะเคยล่วงเกินกันด้วยกายวาจาใจนะหรือว่าด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการอาจจะเข้าใจผิดกันบ้างอะไรกันบ้าง คราวนี้ก็มาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะขอให้รับรู้ว่า อโหสิกรรมซึ่งกันและกันจะได้ไม่ผูกเวรผูกกรรมไม่มีเวรกันไปในภพชาติเบื้องหน้าก็เป็นประเพณีนิยมกันโดยหลักอย่างนี้นะก็เป็นการขอขมาลาโทษซึ่งกันและกัน ส่วนว่าผู้ตายไปนั้นท่านจะรับรู้ หรือไม่นะบางบางดวงวิญญาณอาจจะยังไม่ได้ไปเกิดก็เห็นก็อาจจะรับรู้อันแล้วก็ให้อโหสิกรรมกันไปแต่ดวงวิญญาณบางบางดวงก็อาจจะไปตกนรกแล้วหรือขึ้นสวรรค์ไปแล้วแต่อย่างน้อยเนี่ยจิตของผู้ที่ไปขอขมานั้นก็จะได้ไม่ต้องผูกกันไปในภพชาติเบื้องหน้า คราวนี้เมื่อการรดน้ำศพนั้นเป็นการขอขมาต่อศพของท่านผู้ล่วงลับไปแล้วอย่างนี้เพื่อจะได้ไม่มีเวรไม่มีไม่มีภัยต่อกันเนี่ยนะไม่มีวิบากกรรมต่อกันไป การรดน้ำศพนั้นนิยมทำการรดน้ำเฉพาะศพของท่านผู้มีอาวุโสสูงกว่าตน หรือศพของผู้มีอาวุโสรุ่นราวคราวเดียวกันเท่านั้น ส่วนผู้มีอาวุโสสูงกว่าผู้ล่วงลับไปแล้วนิยมไปร่วมพิธีในงานรดน้ำศพนั้นด้วยนะ คือในการรดน้ำศพนั้นนิยมทำการรดน้ำเฉพาะศพของท่านผู้มีอาวุโสสูงกว่าตนก็คือผู้ที่มีอายุมากกว่าเราเนี่ยเราก็จะนิยมไปทำพิธีรดน้ำหรือศพของท่านผู้มีอายุอาวุโสรุ่นราวคราวเดียวกันก็หมายถึงว่ามีอายุใกล้เคียงกันเป็นพรรคเป็นเพื่อนเป็นพวกกันเนี่ยก็นิยมรด ส่วนผู้ที่เป็นเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีอายุมากกว่าเนี่ยนะอายุมากกว่านั้น มากกว่าผู้ที่ล่วงลับนะ ก็นิยมไปร่วมพิธีในงานนั้นด้วยแต่ ไปเพื่ออะไรเพื่อเป็นเกียรติให้เอาไว้และไว้อะไรแก่ผู้ล่วงลับทั้งนี้เพื่อเป็นการให้กำลังใจแก่เจ้าภาพแต่ไม่นิยมรดน้ำขอขมาศพ ดังนั้นเนี่ยผู้ที่จะ รดเนี่ยก็มักจะเป็น ผู้ที่ รุ่นราวคราวเดียวกัน หรือผู้ที่มีอายุน้อยกว่าส่วนผู้ที่มีอายุมากกว่าผู้ตายก็มักจะไปร่วมงานแต่ก็ไปเป็นเกียรติเฉยๆนะก็ไม่ได้ไปไปร่วมพิธีรดน้ำอันนี้เป็นความเชื่อและเป็นประเพณีแต่ถามว่ารดแล้วมันผิดอะไรไหมมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะก็เป็นการขอขมาลาโทษซึ่งกันและกันเหมือนกันคราวนี้วิธีการปฏิบัติการรดน้ำศพของคฤหัสถ์อันนี้ท่านแยกออกมาก่อนว่าคฤหัสถ์ญาติโยมเนี่ยเวลาละโลกนี้ไปหรือตายไปแล้วจะมีวิธีการปฏิบัติการกันอย่างไรในการรดน้ำศพ ท่านบอกถ้าเป็นศพของคฤหัสถ์ซึ่งมีอาวุโสสูงกว่าตนก่อนจะทำพิธีรดน้ำศพนิยมนั่งคุกเข่าน้อมตัวลงมือไหว้พร้อมกับนึกขอขมาโทษต่อศพนั้นว่ายังไงท่านมีพิธีกรรมอย่างนี้นะ ถ้าคนที่ตายไปเนี่ยมีอายุมากกว่าเราเนี่ย ก็จะนั่งคุกเข่าน้อมตัวลงมือไหว้แล้วก็นึกในใจขอขมาโทษว่า กายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังอโหสิกรรมังโหตุนี่ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็บอกว่าข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อท่านทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีขอท่านโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด บางคนบอกเอ้าถ้าไม่พูดภาษาบาลีได้ไหม ก็ได้ก็นึกไปในใจเลยว่าเออข้าพเจ้าล่วงเกินท่านโดยกายวาจาใจอะไรต่างๆมาเนี่ยก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะอย่ามีเวรมีภัยอย่าไปผูกกันใครพบเบื้องหน้าให้สิ้นสุดกันตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแต่นี่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นคำพูดเป็นประเพณีนิยมว่าเออจะพูดว่ากายกรรมมังวจีกรรมมังมโนกรรมมังอโหสิกรรมมังโหตุเนี่ยก็แปลให้ฟังไปแล้วว่าข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อท่านทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีขอท่านโปรดอโหสิกรรมให้แก่พระเจ้าให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด แล้วก็เมื่อยกมือไหว้ขอขมาโทษต่อศพจบแล้วก็ถือภาชนะสำหรับรดน้ำนั้นด้วยมือทั้งสองเทน้ำลงที่ฝ่ามือขวาของศพพร้อมกับนึกในใจว่า นี่ก่อนจะรดนะก็ขอขมาในใจไปแล้วในขณะที่เอามือ ตักน้ำมาเนี่ยประคองน้ำมาเขาก็จะมีขันมีแก้วให้เนี่ยนะแล้วขณะที่จะรดไปที่มือขวาของศพก็นึกในใจต่อไปว่าอิทังมัตตกะสรีรังอาสินจิตโตทกังวิยะอโหสิกัมมัง แปลความหมายเป็นภาษาไทยก็บอกก็ร่างกายที่ตายแล้วนี้ย่อมเป็นอโหสิกรรมไม่มีโทษเหมือนน้ำที่รดแล้วฉะนั้น คือเหมือนว่าเอาละเราก็เทน้ำใส่มือไปแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเหมือนสิ่งที่ แล้วแล้วมาเนี่ยที่อาจจะมีความผิดพลาดกันหรือหรือไม่ถูกอกถูกใจกันอะไรต่างๆพวกนี้ก็ให้มัน แล้วต่อกันไปเหมือนน้ำที่เททิ้งนี่แหละนะจะคิดเป็นแบบนั้นนะ เมื่อรดน้ำศพเสร็จแล้วนิยมน้อมตัวลงมือไหว้พร้อมกับนึกอธิษฐานว่าขอจงไปสู่สุคติสุคติเถิดนี่ก็เป็นอันเสร็จพิธีสำหรับการรดน้ำศพนี่บอกรายละเอียดเลยนะว่าเนี่ยจะรดน้ำศพให้ทำอย่างนี้ อ่าคราวนี้พอเสร็จจากนั้นทำยังไงต่อก็มาถึงพิธีปฏิบัติการรดน้ำศพของพระสงฆ์ เมื่อกี้สำหรับคฤหัสถ์ฆราวาสนะก็พอเห็นเข้าใจภาพรวมคร่าวๆเหมือนว่าเอามีศพมานอนอยู่แล้วก็มือขวาเห็นไหมแล้วก็จะมีเขาจะเอามือขวายื่นออกมาแล้วก็จะมีขันรองรับอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีคล้ายๆเราเขาเรียกว่ารดน้ำสงกรานต์ผู้ใหญ่อย่างนั้นแหละอืม นะคล้ายๆกันแต่นี่มันเป็นลักษณะของการรดมือศพนั่นเอง เมื่อกี้เราได้พูดถึงเรื่องของการรดน้ำคฤหัสถ์ไปแล้วคราวนี้ถ้าเป็นพิธีการรดน้ำศพของพระสงฆ์ล่ะ บอกถ้าเป็นศพของพระภิกษุสงฆ์ก่อนรดน้ำศพนิยมนั่งคุกเข่าตามเพศคือถ้าเป็นสุภาพบุรุษพึงนั่งคุกเข่าตั้งปลายเท้าลงจดพื้นจดพื้นก็คือนั่ง นั่งเขาเรียกนั่งคุกเข่าของผู้ชายเนี่ยนะนั่งเทพเขาเรียกท่าเทพบุตรอย่างนั้นแหละถ้าเป็นสุภาพสตรีพึงนั่งคุกเข่าราบเหยียดเท้าราบไปกับพื้นกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้งพร้อมกับนึกขอขมาโทษดังกล่าวแล้ว นั้นก็คือจะเป็นท่านใช้คำว่าท่าเทพบุตรท่าเทพธิดานี่ถ้าถ้าเป็นของพระสงฆ์ก็นั่งท่ากันอย่างนี้นะแล้วก็กราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์ก็เบญจางคประดิษฐ์ก็คงจะไปศึกษากันว่าเออเบญจางคประดิษฐ์คือยังไงล่ะ เบญจะเนี่ยมันหมายถึงห้าก็คือจะเป็นเท้าสองนะมือสองหน้าผากหนึ่งอย่างนี้ไงก็รวมเป็นห้า ก็คือทั้งเท้าทั้งมือทั้งหน้าผากก็จะแตะพื้นลงไปนี่เป็นลักษณะการแสดงความเคารพแบบเบญจางคประดิษฐ์ซึ่งปัจจุบันนี้ คนรุ่นหลังก็อาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญบางคนก็กราบพระยกมือไหว้ประงกประงกไปหรือแค่กราบแบมือสามครั้งแปะแปะแปะไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็ ประเพณีที่เป็นเบญจางคประดิษฐ์หรือการกราบที่เป็นประเพณีนิยมเก่าแก่ก็ค่อยๆหายไปหายไปดังนั้นถ้าเราอยากจะทำให้ถูกต้องจริงๆก็ต้องทำกันอย่างนี้ก็คือการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์นะ เมื่อกราบขอขมาโทษเสร็จแล้วพึงถือภาชนะสำหรับรดน้ำศพด้วยมือทั้งสองเทน้ำรดลงที่ฝ่ามือขวาของศพ พร้อมกับนึกในใจดังกล่าวแล้วก็เหมือนกันนะแม้จะเป็นศพของพระภิกษุก็นึกในใจเหมือนกันนั่นแหละนะก็อโหสิกรรมทางกายทางวาจาทางใจเหมือนกัน แล้วก็เมื่อรดน้ำศพเสร็จแล้วก็นิยมกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์อีกสามครั้งพร้อมกับนึกอธิษฐาน ว่าอืมขอให้ท่านได้ไปสู่คติโลกสวรรค์หรือไปสู่ที่ดีที่ดีที่ชอบก็ว่าไปนะ นี่ ก็จะมีความแปลกกันระหว่างของคฤหัสถ์กับของพระก็ตรงนี้ของคฤหัสถ์ส่วนใหญ่เขาก็แค่ คุกเข่าก็จริงแต่ก็ยกมือเหมือนยกมือไหว้หรือยกมือทำความเคารพเท่านั้นเองแต่ของพระเนี่ยจะต้องกราบนะกราบด้วยเบญจางคประดิษฐ์สามครั้งก่อนรดแล้วก็รดเสร็จจากนั้นเนี่ยแล้วการไปงานตั้งศพบำเพ็ญกุศล จากที่เรารดเสร็จรดน้ำศพเสร็จสับเรียบร้อยก็เอาศพเข้าสู่โลงนะสู่โลงเสร็จก็เอามาตั้งบำเพ็ญกุศลกัน คราวนี้วิธีการที่จะไปร่วมงานนี่เราพยายามพยายามขยายความให้เห็นภาพชัดๆกันไปอย่างนั้นนะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ความเข้าใจสิ่งเหล่านี้มันค่อยๆหายไปหายไป พอถึง การปฏิบัติการจริง ก็เริ่มเขาเรียกว่าอะไรต้องรอมัคคทายกอย่างเดียวเลยหรือรอคนที่มาร่วมพิธีกรรมที่จะใช้คำว่าเป็น ฝ่ายโฆษกอะไรต่างๆพวกนั้นน่ะต้องมาคอยกำกับแท้ที่จริงถ้าหากว่าเราเข้าใจเราก็สามารถทำไปได้เลยเพราะบางทีเอ้ามัคคทายกหรือผู้ที่จะมานำทำพิธีนั้นน่ะไปรถติดอยู่กลางถนนติดภาระมาไม่ได้สายแล้วพระก็ขึ้นเวทีขึ้นสเตจแล้วขึ้นที่นั่งแล้วนั่งอาสน์สงฆ์เรียบร้อยเอาใครจะมาทำพิธีอะไรเงี้ย โอ้ก็วุ่นกันใหญ่แต่ถ้าหากว่าเราศึกษาเรียนรู้ไปเนี่ย ก็หมู่ญาตินั่นแหละทำกันได้เลยเนี่ยอย่างเช่นการบำเพ็ญกุศลที่ตั้งศพเอาไว้เนี่ยท่านบอกบุคคลผู้จะไปงาน ตั้งศพบำเพ็ญกุศล ซึ่งตั้งศพอยู่ที่บ้านก็ดีที่วัดก็ดีก็คำว่าบ้านก็ดีวัดก็ดีก็คือบางแห่งเขานิยมตั้งไว้ที่บ้านบางแห่งก็นิยมตั้งไว้ที่วัดบางทีก็บอกว่าที่บ้านเขาสะดวกกว่า ญาติพี่น้องอยู่กันใกล้หมู่บ้านนี้ใกล้บ้านหลังนี้มาเดินทางมาร่วมพิธีฟังสวดสะดวกกว่าก็นิยมตั้งที่บ้านแต่บางแห่งก็บอกโอ้วัดกว้างดีคนเป็นทางก็สะดวกสบายแล้วก็พื้นที่ก็ ไม่แออัดยัดเยียดก็ไปตั้งที่วัดก็มีก็ได้ทั้งนั้นทั้งสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษนิยมแต่งกายไว้ทุกข์แก่ท่านผู้ล่วงลับไปแล้วตามความนิยมของสังคมท้องถิ่นนั้นๆ ที่บอกว่านิยมท้องถิ่นนั้นๆก็เพราะว่าบางท้องถิ่นเขาอนิยมใส่ผ้าลายบางท้องถิ่นนิยมใส่ดำบางท้องถิ่นนิยมใส่ขาวบางท้องถิ่นนิยมใส่ ผ้าไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่ว่าแต่แต่ละท้องถิ่นนั้นๆนะก็ไม่ได้มีความผิดอะไรบางคนจะไป ล็อกเอาไว้ว่าจะต้องใส่สีดำเท่านั้นมันก็ไม่ใช่ มันก็แล้วแต่ความนิยมของท้องถิ่นสิ่งการแต่งกายเนี่ยไม่ได้มีความผิดอะไรยกเว้นว่าอย่าไปแต่งที่มัน ผิดกาลเทศะเท่านั้นเองโอ้โหไม่ใช่ว่าไปงานศพทีนี่แหวกหน้าแหวกหลังเปิดหน้าเปิดหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เขาเรียกไม่ให้เกียรติแก่งานศพของผู้ที่ล่วงลับหรือท่านเจ้าภาพนั้นก็ต้องแต่งให้เหมาะสม แล้วก็ตามประเพณีนิยมของสังคมนั้นๆท้องถิ่นนั้นๆนิยมนำพวงหรีดหรือกระเช้าดอกไม้ไปตัวนี้ก็ เป็นความนิยมในภายหลังสมัยก่อนๆก็อาจจะไม่ได้มีเป็นพวงหรีดหรือเป็นกระเช้าดอกมงดอกไม้แต่ในการภายหลังมาเนี่ยก็เอ๊ะไปแล้วก็ไม่รู้จะยังไงบางทีก็เลยมีอะไรติดไม้ติดมือไปเป็นกำลังใจหรือเป็นการให้เกียรติกับศพด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ้าภาพด้วย ก็เลยมีประเพณีการนำพวงหรีดหรือกระเช้าดอกไม้มาแต่ว่าในยุคปัจจุบันนี้บางแห่งเขาก็ แปลเปลี่ยนไปนะแปลเปลี่ยนไปก็อาจจะมีเอาพัดลมเออเพราะว่า ถ้าเป็นพวงหรีดดอกไม้เป็นกระเช้าดอกไม้พอเสร็จงานแล้วโอ้เรื่องใหญ่เลยก็ต้องไปเก็บไปทิ้งเอาไปทำลายกันนะเป็นมลภาวะเป็นพิษอีกอะไรอีก ความนิยมก็เปลี่ยนไป ถ้างั้นก็เอาพัดลมก็ได้ไปตั้งไว้แล้วก็เขียนชื่อของผู้ มาร่วม ให้เกียรตินะก็ติดไว้ที่พัดลมนั้นหรือบางแห่งก็อาจจะเป็น จักรยานเผื่อว่าเจ้าภาพจะได้เอาไปบริจาคทานต่อหรือบางแห่งใช้ พวก จานพวกช้อนพวกอะไรต่างๆเนี่ยมาทำเป็นพวงหรีดหรือก็ใช้ผ้าขนหนูผ้าห่มผ้าอะไรเดี๋ยวนี้ก็แปรเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยไป แต่อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นการให้เกียรติกับ เจ้าภาพนะหรือไว้อาลัยกับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือบางที่เนี่ยเขาก็บอกว่าไม่รับพวงหรีดนะขอรับเป็น อะไรล่ะขอรับเป็นทุนการศึกษาแจกเด็กยากจนก็มีหรือขอรับเป็นต้นไม้ก็มีนี่ก็เอาตามความเหมาะสมนะท้องถิ่นนั้นๆที่เขานิยมกันไปหรือว่าตามความสะดวกของท่านเจ้าภาพไปบางทีก็มีแจกันดอกไม้หรือพวงพวงดอกไม้อย่างใดอย่างหนึ่งตามสมควรแก่ฐานะของตนไปแสดงความเคารพศพนะนี่ก็อธิบายไปแล้วว่าจะเป็นพวงหรีดกระเช้าดอกไม้พวงดอกไม้ก็ติดไม้ติดมือกันไป คราวนี้วิธีปฏิบัติการแสดงความเคารพศพของคฤหัสถ์เนี่ย มีอะไรบ้าง ถ้าบอกถ้าเป็นศพคฤหัสถ์ซึ่งมีอาวุโสสูงกว่าตนคือมีอายุมากกว่าเราเนี่ยผู้ไปเคารพศพนั้นนิยมนำพวงหรีดไปเคารพศพด้วย เมื่อวางพวงหรีดไว้ข้างหน้าที่ตั้งศพแล้วถ้าแต่งเครื่องแบบข้าราชการนิยมยืนตรงโค้งคำนับ คราวนี้วิธีปฏิบัติการแสดงความเคารพศพของคฤหัสถ์เนี่ย มีอะไรบ้าง ถ้าบอกถ้าเป็นศพคฤหัสถ์ซึ่งมีอาวุโสสูงกว่าตนคือมีอายุมากกว่าเราเนี่ยผู้ไปเคารพศพนั้นนิยมนำพวงหรีดไปเคารพศพด้วย เมื่อวางพวงหรีดไว้ข้างหน้าที่ตั้งศพแล้วถ้าแต่งเครื่องแบบข้าราชการนิยมยืนตรงโค้งคำนับถ้าไม่ได้แต่งเครื่องแบบข้าราชการนิยมยืนตรงน้อมตัวลงยกมือไหว้เป็นเสร็จพิธี อันนี้ก็เขาเรียกว่ามีความพิเศษนิดนึงว่าถ้าแต่งตัวเป็นข้าราชการไปเนี่ย ก็จะโค้งคำนับถ้าเป็นเครื่องแบบข้าราชการนะนะถ้าไม่ได้แต่งตัวแบบข้าราชการก็นิยมยืนตรงแล้วก็ยกมือไหว้อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างตัวนี้หน่อยนึงเมื่อวางกระเช้าดอกไม้นะก็เสร็จจากการเคารพศพอย่างนั้นก็ไปวางกระเช้าดอกไม้วางไว้ข้างหน้าที่ตั้งศพนั้นแล้วนิยมนั่งคุกเข่าราบทั้งเพศชายและเพศหญิงจุดธูปหนึ่งดอกประนมมือยกธูปขึ้นจบให้ปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้วตั้งจิตขอขมาโทษต่อศพนั้นว่า ก็เหมือนกันนะกายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังโหสิกรรมังโหตุข้าพเจ้าล่วงเกินต่อท่านด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีขอท่านโปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดนะก็เหมือนกันตรงนี้ เอาแล้วทำไมมันตอนรดน้ำศพก็ทำอย่างนี้เวลามาจุดธูปหน้าศพก็ทำอย่างนี้อีกก็ตอนรดน้ำศพนั้นส่วนใหญ่มักจะเป็นหมู่ญาตินะหมู่ญาติและคนใกล้ชิดมารดน้ำศพเพียงแค่ไม่กี่คนแต่นี่เรากำลังพูดถึงภาพรวมตอนที่ตั้งศพไว้แล้วสำหรับบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมแล้วนะ คนที่มาร่วมก็จะใช้วิธีการนี้เหมือนกันจุดธูปหนึ่งดอกนั้นเพื่ออะไรเพื่อเป็นการขอขมานะขอขมาโทษซึ่งกันและกันเนี่ยนะก็กายกรรมังวจีกรรมัง มโนกรรมังโหสิกรรมังโหตุนี่แหละ เมื่อขอขมาโทษศพเสร็จแล้วพึงปักธูปนะที่สำหรับปักธูปแล้วนั่งพับเพียบหมอบราบ อ่าแล้วก็กราบกระพุ่มมือคือนั่งพับเพียบแบบตะแคงข้างขวาหันไปทางศพวางมือขวาลงก่อนแล้ววางมือซ้ายลงแนบกับมือขวาประนมมือตั้งอยู่กับพื้นพร้อมหมอบให้หน้าผากจดลงกับสันมือพร้อมก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอจงไปสู่สุคติเถิดแล้วลุกขึ้นเป็นอันเสร็จพิธีนั้นเวลากราบศพหรือว่าการกราบศพนั้นนะจะไม่แบมือนะคือตั้งลงไปเลยสมมติตั้ง ตั้งมือซ้ายลงไปแล้วก็ตั้งมือขวาลงไป แล้วก็ ก้มลงไปที่สันมือนั้น ถ้ากราบพระเนี่ยเราแบกับพื้นลงไปนะแต่ถ้ากราบศพไม่ไม่ต้องแบไม่ต้องแบมือ อันหนึ่งในการตั้งศพที่ได้รับพระราชทานเครื่องประกอบเกียรติศพนั้น มีข้อนิยมว่าผู้ไปเคารพศพไม่ต้องจุดธูปบูชาอันนี้ก็จำไว้ว่าถ้า เขามีเครื่องพระราชทานมาตั้งไว้อะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยเขาก็นิยมไปเคารพศพกันอย่างเดียวก็ไม่ต้องจุดธูปบูชานะนี่ก็เป็นส่วนของการเคารพศพของคฤหัสถ์คราวนี้มาถึงพิธีการปฏิบัติการแสดงความเคารพศพของพระสงฆ์ผู้ไปร่วมงานตั้งศพพระสงฆ์บำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมก็นิยมแต่งกายและนำเครื่องสักการะบูชาไปเช่นเดียวกับไปงานของคฤหัสถ์ แม้แต่พระสงฆ์ก็คล้ายๆกันนะก็จะมีอะไรล่ะก็เป็นกระเช้าดอกไม้เป็นพวงมาลัยหรือจะเป็นพวงหลีดอะไรก็ว่ากันไปตามความเหมาะสมแล้วก็การแต่งกายก็ให้เหมาะสมตามท้องถิ่นหรือตามสถานการณ์หรือตามการตามกาลเทศะนั้นๆจากนั้นก็นำเครื่องสักการะบูชาเช่นเดียวกับคฤหัสถ์เมื่อวางเครื่องสักการะบูชาที่หน้าเครื่องตั้งศพแล้วนิยมนั่งคุกเข่าตามเพศคือสุภาพบุรุษนั่งคุกเข่า ตั้งเท้าสุภาพสตรีนั่งคุกเข่าราบจุดธูปหนึ่งดอก ประนมมือยกธูปขึ้นตั้งให้ปลายนิ้วหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้จรดหน้าผากพร้อมกับตั้งใจขอขมาโทษต่อศพนั้นดังกล่าวแล้วนะก็เหมือนกันคือกายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังโหสิกรรมังโหตุนั่นแหละ เมื่อขอขมาโทษต่อศพเสร็จแล้วพึงปักธูปนะที่สำหรับปักธูปนั้นแล้วกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้งพร้อม พร้อมกับขณะที่กราบนั้นพึงตั้งจิตอธิษฐานว่าขอจงไปสู่สุคติสุคติเถิดแล้วก็ลุกขึ้นเป็นอันเสร็จพิธีจะมีข้อแตกต่างระหว่างการเคารพศพของคฤหัสถ์กับเคารพศพของพระ เคารพคฤหัสถ์เนี่ยกราบลงไปไม่ต้องแบมือแต่ของพระนั้นกราบแบมือเหมือนกับการกราบแบบกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์เลยนะก็คือเหมือนกันกราบพระธรรมดาที่ยังไม่เสียชีวิตนั่นแหละคราวนี้มาถึงการไปงานเผาศพบุคคลผู้จะไปงานเผาศพนั้นจะเป็นงานพระราชทานเพลิงศพก็ดีงานฌาปนกิจศพก็ตามนิยมแต่งกายไว้ทุกข์ แก่ท่านผู้ล่วงลับไปแล้วตามความนิยมของสังคมท้องถิ่นนั้นๆผู้จะไปงานศพนั้นนิยมเตรียมเครื่องขอขมาศพคือธูปไม้ละกำเทียนและดอกไม้จันทน์ด้วยถ้ามีนะ แต่ในชนบทบางท้องถิ่นก็นิยมเตรียมเชื้อเพลิงเช่นขี้ใต้ไม้ฟืนเป็นต้นนำไปช่วยร่วมช่วยกันในเผาศพนั้นด้วย คือตรงนี้มันก็เป็นรายละเอียดระหว่างท้องถิ่นซึ่งสมัยก่อนเนี่ยสมัยที่ยังเป็นสามเณรก็เคยเห็นในหลายๆพื้นถิ่นท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะถือไม้ฟืนเนี่ย คนละคนละชิ้นสองชิ้นไปนะประเพณีของคนต่างจังหวัดสมัยก่อนมันยังใช้ฟืนเผาแต่ปัจจุบันนี้มันมีเมนมีไฟฟ้ามีแก๊สมีอะไรเผาแล้วก็ สิ่งเหล่านี้ก็อาจจะไม่ต้องจำเป็นก็เลยเหลือแค่พวกดอกไม้จันทน์ตามที่ท่านเจ้าภาพจัดให้เท่านั้นเองที่จะเอาไปวางนะเป็นการ เผาศพหรือการให้เกียรติศพเป็นครั้งสุดท้าย คราวนี้เนี่ยเมื่อถึงเวลาในการที่จะขึ้นเผาศพที่เมนนะเมนหรือบางแห่งก็เรียกว่าเมรุเนี่ยแต่จริงแล้วถ้าอ่านตามหลักของภาษาอ่านว่าเมนยกเว้นว่ามันมีศัพท์อื่นมาต่อท้ายอย่างเมรุมาตรอย่างนี้นะเขาบอกลำดับการขึ้นเมนเผาศพนั้นน่ะท่านบอกถ้าเป็นงานพระราชทานเพลิงศพนิยมขึ้นเมนเผาศพตามลำดับอาวุโสทางคุณวุฒิคือผู้มียศถาบรรดาศักดิ์สูงกว่าขึ้นไปเผาศพก่อนผู้มีอาวุโสทางคุณวุฒิน้อยกว่าขึ้นไปเผาศพภายหลังถ้าเป็นงานฌาปนกิจศพนิยมขึ้นเมนเผาศพตามลำดับอาวุโสทางวัยวุฒิคือผู้มีอายุมากกว่าขึ้นไปเผาก่อนผู้มีอายุน้อยกว่าขึ้นไปเผาภายหลังกันลงมาตามลำดับความนิยมเช่นนี้ก็เพื่อเป็นการแสดงปริศนาธรรมตามสัญลักษณ์ว่าบุคคลจะต้องเดินเข้าไปหาความตายเหมือนกับซากศพนั้นเหมือนกันทุกคนนี่ก็เป็นรายละเอียดนะว่าเขาก็จะให้เกียรติสำหรับผู้ที่มียศใหญ่ขึ้นก่อนผู้มียศน้อยขึ้นตามหรือผู้มีมีอายุมากกว่าขึ้นก่อนผู้มีอายุน้อยขึ้นตามอันนี้ก็ไปว่ากันไปตามนั้นๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอบางทีคนมันเยอะมากมากเขาก็จัดระดับกันให้มันขึ้นโดยไม่ดูชุลมุนวุ่นวายให้เป็นแถวเป็นแนวนะจะขึ้นจากข้างเมนแล้วลงตรงกลางหรือจะขึ้นจากตรงกลางลงสองข้างก็แล้วแต่พื้นที่ความสะดวกของแต่ละท่านนะอันนี้ก็ไม่ได้รายละเอียดไม่ต้องเป็นไป เครียดอะไรถึงขนาดนั้นถ้าบอกว่าต่างกันแค่ว่าคนที่มีอายุมากกว่าก็เดินไปถึงความตายก่อนคนที่มีอายุน้อยกว่าก็เดินไปถึงความตายภายหลังถัดกันตรงมาตามลำดับอันนี้ก็เป็นปริศนาที่กันซ่อนเอาไว้ตรงนั้นว่าทำไมให้คนอายุมากกว่าขึ้นก่อนคนอายุมากก็บอกมันก็ไม่แน่นะคนอายุน้อยกว่าอาจจะตายก่อนก็มีนะมันก็ไม่แน่ไม่นอนเหมือนกันดังนั้นเนี่ยแต่ก็ให้มันจัดสรรให้ดูเหมาะดูสมก็แล้วกัน ถ้าผู้ใดแซงขึ้นหน้าท่านผู้มีอายุแก่กว่าตนขึ้นไปถึงศพนั้นก่อนย่อมแสดงกิริยาการคล้ายจะพูดว่าขออนุญาตข้าพเจ้าได้เดินไปถึงความตายนั้นก่อนเถิดอันนี้อันนี้ก็เป็นไอ้ความเชื่อนะบอกโอ้ใครแซงเนี่ยถือว่าอยากตายก่อนอะไรประมาณนั้นที่จริงมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะนะแต่เอาเข้าจริงๆก็จัดลำดับให้มันดูดูเหมาะดูสมดูเรียบร้อยเพื่อเป็นการให้เกียรติเจ้าภาพด้วยแล้วก็ให้เกียรติกับศพนั้นๆด้วยนะ ความนิยมให้ท่านผู้มีอายุมากขึ้นเผาศพกว่านี้นับว่าเป็นประเพณีนิยมที่ดีเพราะเป็นการ สังคมสงเคราะห์ช่วยท่านผู้มีอายุมากๆซึ่งมีสังขารร่างกายอ่อนแอจะได้ไม่ต้องเบียดเสียดกับคนอื่นหรือไม่ต้องรอรอคอยนานๆไม่ต้องทรมานสังขารร่างกายมากเกินไปอันอาจเกิดเป็นลมป่วยไข้ขึ้นก็ได้ แต่ถ้าเป็นนัยยะอย่างนี้เนี่ยโอ้เราก็ให้ผู้ผู้แก่ผู้เฒ่าที่ท่านเดินไม่ค่อยไหวแล้วก็ค่อยๆทยอยขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์ก่อนอย่างนี้นะท่านก็บอกเออแบบนี้ดีเพราะว่าอะไรจะได้ผู้แก่ผู้เฒ่าเหล่านั้นไม่ต้องมาถูกเบียดเสียดกันอยู่ตาม ทางตามแถวบางทีท่านอาจจะเป็นลมล้มไปแล้วก็มีคนถูกเหยียบบ้างอะไรบ้างอย่างนี้มันก็จะดูไม่ดีถ้าแยกท่านผู้แก่ผู้เฒ่าที่ต้องประคองปีกกันแล้วเนี่ยขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์ก่อนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ผู้ที่แข็งแรงก็ค่อยๆเดินตามกันไปอย่างนี้ก็เป็นสิ่งที่เหมาะสม ถ้าบอกวิธีปฏิบัติการเผาศพเมื่อขึ้นไปถึงเมรุแล้วนิยมยืนตรงห่างจากศพประมาณหนึ่งก้าว ถ้าแต่งเครื่องแบบข้าราชการนิยมยืนตรงโค้งคำนับไม่ได้แต่งเครื่องแบบข้าราชการนิยมน้อมตัวยกมือไหว้พร้อมกับทั้งธูปเทียนดอกไม้จันทน์ที่อยู่ในมือ ถ้าบอกเฉพาะศพนั้นมีอาวุโสกว่าตนหรือมีอาวุโสรุ่นราวคราวเดียวกันนะก็หมายถึงว่ามีอายุมากกว่าหรืออายุใกล้เคียงกัน ขณะที่ยืนโค้งคำนับหรือน้อมตัวลงยกมือไหว้นั้นนิยมตั้งจิตขอขมาโทษต่อศพต่อศพนั้นว่า ไอ้นะกายกรรมบังวจีกรรมังมโนกรรมบังโหสิกรรมังโหตุเนี่ยก็ใช้ตลอดแนวทางเลยนะตลอดเส้นทางตั้งแต่ รดน้ำศพตั้งแต่การไป ขอไปไหว้ศพหรือขอขมาศพตอนที่ตั้งบำเพ็ญกุศลแม้จะเผาแล้วเนี่ยก็ยังกายกรรมังวจีกรรมังมโนกรรมังโหสิกรรมังโหตุเหมือนกัน ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อท่านทางกายก็ดีทางวาจาก็ดีทางใจก็ดีขอท่านโปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดเนี่ยขออโหสิกรรมกันไป เมื่อขอขมาโทษศพจบแล้วนิยมน้อมตัวลงวางธูปเทียนดอกไม้จันทน์ที่เชิงตะกอนพร้อมกับพิจารณาตัวเองถึงความตายว่า อะยัมปิโขเมกายโยเอวังธัมโมเอวังภาวีเอวังอนัตติโต ร่างกายของเรานี้แลย่อมมีความตายเป็นธรรมดาอย่างนี้มีปกติเป็นอย่างนี้ไม่ล่วงพ้นความตายอย่างนี้ไปได้ ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นการเจริญมรณานุสติ ระลึกนึกถึงความตาย การเจริญมรณานุสติหรือระลึกนึกถึงความตายนี้ไม่ได้เป็นการแช่งตัวเองนะบางคนไปเข้าใจผิดคิดอย่างนั้น ไม่ได้เป็นการแช่งตัวเองให้ตายเร็วแต่พิจารณาว่าเออเนี่ยเขาก็ตายเห็นแล้วนะไม่มีใครหลีกพ้นความตายไปได้ จะเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์จะเป็นยาจกวณิพกพเนจรหรือจะเป็น พระอรหันต์ปัจเจกพุทธเจ้าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่มีใครหนีความตายไปได้ดังนั้นเนี่ยเราพึงรีบ ใช้ชีวิตที่มีอยู่นี้เร่งสร้างความดีให้กับตนเองเถิดอย่างนี้อันนี้เป็นการเตือนสติของตนเองนะเป็นการ เขาเรียกว่าเจริญมรณานุสติระลึกนึกถึงความตาย มาเป็นเครื่องสอนตนเอง เมื่อพิจารณาตัวเองถึงความตายจบแล้วนิยมวางเครื่องขอขมาศพนั้นลงแล้วยืนตรงโค้งคำนับหรือยกมือไหว้ศพอีกครั้งพร้อมกับนึกอธิษฐานในใจว่าขอจงไปสู่สุคติสุคติเถิดดังนี้แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีการที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายขึ้นไปทำพิธีเผาศพพร้อมกันนั้นเป็นพิธีการ แสดงความเคารพต่อศพเท่านั้นยังไม่ใช่พิธีการเผาศพจริงอันนี้เป็นแค่การแสดงความเคารพศพอย่างเดียวนะตอนที่เราขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์กันครั้งแรกเนี่ย ก็ยังไม่ได้เป็นการเผาจบศพจริงนะ เมื่อแขกที่รับเชิญมาขึ้นไปไป ทำความเคารพศพหมดแล้วนิยมให้วงศาคณาญาติหรือญาติสนิทมิตรสหายผู้ใกล้ชิดกับผู้ตาย ขึ้นไปทำการเผาศพจริงอีกครั้งหนึ่งจึงเป็นอันเสร็จพิธีเผาศพบริบูรณ์อันนี้ก็ ให้เห็นตั้งแต่ นู่นเลยตั้งแต่รดน้ำศพตั้งแต่ตั้งศพบำเพ็ญกุศลจนกระทั่งเคลื่อนศพมาขึ้นเมรุนะขึ้นกันไปอย่างไรวางดอกไม้จันทร์กันอย่างไร เรียงลำดับกันอย่างไรจนกระทั่ง วาระสุดท้ายหมู่ญาติก็ขึ้นไปเผาเป็นอันเสร็จพิธีอย่างนี้นี่ก็เป็น รายละเอียดสำหรับการ พิธีงานศพตั้งแต่เรื่อง เริ่มตั้งแต่การ เอาศพมารดน้ำศพจนกระทั่งถึงการเผาศพก็หวังว่าท่านผู้ชมผู้ฟังก็คงจะเห็นภาพรวมของการทำพิธีนี้ เราก็จะได้ทำให้ถูกต้องตามประเพณีนิยมแต่อย่างไรก็ตามมันก็คงจะมีรายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละท้องถิ่นท้องที่กันไป ก็ว่ากันไปตามนั้นแต่อย่างไรงานพิธีศพนี้ก็ ต้องหลีกเลี่ยงนะหลีกเลี่ยงของอบายมุข คือเรื่องของการพนัน บางแห่งเนี่ยบอกโอ้มาตั้งวงไฮโลมาตั้งวงไพ่เพื่อเล่นเป็นเพื่อนศพเงี้ยไม่เหมาะไม่สมเพราะว่าผู้ตายไปถ้าหากว่าไม่เห็นปุ๊บเนี่ยจิตจะเศร้าหมองก็จะทำให้เขาได้ไปอบายภูมิได้นะก็ไปตกในนรกเป็นสุรกายสัตว์เดรัจฉานได้ดังนั้นเนี่ยอย่าให้มีอบายมุขอย่าไปกินเหล้าในงานศพอย่าไปเล่นการพนันในงานศพอย่าไปฆ่าสัตว์ในงานศพศพบางศพโอ้โหพากันล้มวัวล้มควายฆ่าหมูอะไรอย่างนี้นะโอ้โหไม่ไม่เหมาะไม่สมดังนั้นถ้าหากว่าเราอยากให้ศพนั้นให้คนที่ตายไปแล้วนั้นได้บุญอย่างเต็มที่เนี่ยก็ต้องให้เป็นบุญล้วนๆตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายจนกระทั่งถึงเผานั่นเองนี่ก็จะเป็นบุญติดตัวทั้งผู้ที่ทำในในในปัจจุบันก็คือหมู่ญาติแล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลังนี้ส่วนผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเขารับรู้อนุโมทนาก็จะได้บุญยิ่งยิ่งขึ้นไปในสัมปรายภพ เอาละสำหรับวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการขอให้บุญรักษาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญมุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบไปด้วยกุศล ขอความปรารถนานั้นๆจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จขอให้มีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้าโดยง่ายโดยเร็วพลันไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานจงทุกท่านทุกประการเทอญ